สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้หญิงแก้วพาลูก มาตรวจไอ้นี้นะคะโควิดค่ะ วันนี้จะพาลูกมาพรุ่งวันจันทร์นี้ลูกจะอะไรนะคะสตาร์ทโรงเรียนค่ะ ก็เลยวันนี้ เขานัดมาจะมาตรวจ โควิดนะคะ วันนี้ก็กำลังเพิ่งจะจอดรถค่ะ เดี๋ยวจะพาลูกไปตรวจนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูว่าเขาทำยังไง วันนี้เขาจะมาสอนให้เด็กๆตรวจกันเองค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวพอลูกกลับไปโรงเรียนแล้วเขาจะให้ลูกมาตรวจเองที่บ้านนะ How many day a week that she have to test herself at home?
Like three times. At home.
Twice.
Twice a week, yeah.
Am I doing it at home?
Yeah, you have to do at home as well. ก็บอกว่าเดี๋ยวเขาวันนี้เขามาเขาจะสอนเขาจะ
No.
มาอะไรนะคะมา test แล้วเขาก็จะสอนวิธีการตรวจเองที่บ้านด้วยค่ะ แล้วก็ต่อไปนี้เราก็จะไปตรวจเองที่บ้านนะคะ อาทิตย์ละ2 ครั้งค่ะ ก็ลูกก็ค่อนข้างจะตื่นเต้นว่า เออเขาจะทำเป็นไหมนออะไรประมาณนั้น แล้วเขาก็กลัวว่าเขาจะเจ็บด้วยนะคะ เขาก็ยังไม่เคยตรวจนะ นี่เป็นครั้งแรกนะคะ ก็จริงๆแล้วอ่ะเด็กคนอื่นเขาไปกลับไปโรงเรียนตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วค่ะ แต่ว่า ของเขาคนนี้ ยังไม่ได้ไปนะคะ ก็เขาจะเริ่มวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะคะ วันนี้ก็เลย จะมาตรวจนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูเนาะเดี๋ยวจะพาไปดูว่าเป็นยังไงเขาอาจจะให้เข้าไปค่ะ อาจจะได้ดูแต่ข้างนอกส่งเข้าไปเนาะ นะคะ เดี๋ยวจะพาเดินดู แถวแถวบ้านบริเวณนี้นะคะ ก็น่าอยู่เหมือนกันค่ะ แถวบ้านแถวนี้โรงเรียนลูกคนเล็กนะคะ โรงเรียนใหม่ของเขาค่ะนะคะ เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ
Wait for you.
แล้วค่ะ สายเยอะแยะไปหมดในโรงเรียน
I'll let
Oh, we can park the car here as well, Johnny can drop. นี่ค่ะโรงเรียน
Stop.
ลูก ชอบค่ะ park เขาค่ะ บ้านสวยค่ะ
You want to move the car over there or not?
อืม บ้าน แถวนี้น่าอยู่ค่ะ
They have a large area.
Yeah. บ้านสวยค่ะ The house look very tidy. They look after the house very well. โอ้ค่ะให้ดู ไปตรงไหนก็เจอค่ะ Daffodil วันไหน Can we walk that way? ตอนนี้เรามาอยู่ High Street จีบนะคะ Look nice. สวยค่ะ อ๋อน่ะร้านขายกระจกค่ะนี่นะสวยค่ะ ชอบลายนี้อันนี้149เป็นกระจกอันนี้200อันนี้ก็สวยมาก129 Nice look nice Sainsbury. Why the Christmas tree is still here? <laughs> Still there.
They're not bothered to take it down.
ตอนนี้เราอยู่ High Street นะคะ เดินฆ่าเวลารอลูกค่ะ เมื่อกี้เห็นร้านขนมปังน่าทานค่ะ แต่ว่ากำลังคิดอยู่ว่าจะเข้าไปซื้อขนมปังนะคะ High Street เรามาร้านขายขนมปังค่ะโอ้ร้านนี้เขา famous เลยนะคะ เห็นคนซื้อเยอะมากเลยดูน่ากินค่ะอ๋อ What you got? ซื้อขนมมาเยอะแยะเลยค่ะ You got my hot chocolate?
Yeah, they're very
How
making a rubbish video.
it?
I've got negative.
Oh,
Did anyone get a positive?
that's good.
No.
Really? Well done.
Was all your class there or not?
You know how to do it?
No, <laughs> not all my. Oh yeah.
Really? Okay. And
Yeah.
on Monday, where mommy had to drop you off here? Baby slope, this one they call nursery baby slope or not?
Yeah.
This one, yeah?
Yeah.
Okay.
I have to be dropped off here, don't I?
Yeah.
Yeah, they say you have to get you don't go to the park gate anymore. You have to go to nursery slope.
I know. I go here.
I think might be this one. Which way you go to?
Right.
Be careful นะคะ
Oh yeah,
Why?
that's where he put his phone number down, so then it got sent to him.
Okay.
You be my friend, but
I gave it to you.
Joking.
Keep talking about.
Bye.
We stood outside for half an hour.
กลับแล้วค่ะเพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สรุปแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ
Oh.
เอกก็ baby wipe ตามขนมเมื่อกี้ไปเข้าร้านขนมปังก็ คนก็ช้า ช้าทำให้ช้า
What did you guys do?
We went walk around the town and then we went to
Yeah. Yeah, I'll try to make a rubbish video.
we got something for you as well here. I think you will like it. What it called in apple turnover, not apple turnover.
Apple turnover.
Yeah.
It apple another is not turnover.
Apple turn off.
<laughs> Turnover. It look nice, isn't That is fine, isn't it? ให้ดูวิวค่ะ ขับรถผ่าน ข้างทาง อันนี้สะพานนี้จะข้ามไปมันเป็นเกาะส่วนตัวนะคะ ฝั่งนู้น private island ค่ะ นะคะ พอช แล้วก็ ตู้ไปรษณีย์สีแดงดอกไม้ ไม่มีอะไรทำค่ะ รถติด ให้ดู วิว นี่ค่ะ บ้านในน้ำ บ้านเรือ เรือบ้าน อันไหนก็ไม่รู้ค่ะ Like to
Is your lesson today at John's house or on Zoom?
live in the
I don't know.
Johnny say can go to his house as well.
But did you say?
I think just do it on Zoom then. I think you can start after Easter. Enoch message.
ห่านค่ะ มีหงส์อยู่ไกลๆนั่นค่ะ
I really could be honest.
โอเคค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็ พามา ขับรถเล่นกันนะคะ ก็พามาดูดอกดัฟโฟดิลนิดหน่อยเดินดูเท้ากันนะคะ ก็ตอนนี้ก็นั่งรถกลับแล้วค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ นี่แหละเชิญ